สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับช่องฉัตรชัย นุชเวชเหมือนเดิมนะครับกับเกม Roblox map DOORS กันอีกเช่นเคยนะฮะก็นี่จะเป็น part แรกเลยที่เราได้ทำเกมนี้มาตลอด ซึ่งหลายคนถามว่าทำไม แบบว่าผมไปเล่น map Area กับซอมบี้นี้บ่อยเหลือเกินนะเพราะว่ากะว่าจะทำ map DOORS เลยดีกว่า เพราะว่าไม่อยากทำคลิปซ้ำเดิมไงเพราะว่าเพิ่งไปดูกับมิกกี้เมาส์แบบฝันร้ายมาและเดี๋ยวกะว่าจะลงคลิปของมิกกี้เมาส์ก่อนไงตอนแรกผมกะว่าจะทำ Roblox ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว จะ ต้องลงทั้ง2คลิปเลยเพราะว่ามันจำเป็นต้องลงนะครับไม่เสียเวลานะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องฉัตรชัย นุชเวชและขอเสียงแขกรับเชิญคนหนึ่งหน่อยนะฮะที่อยู่ข้างหลังฉันนะฮะ ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย โอเคครับขอบคุณมากครับไอพูดสวัสดีแป๊บเดียวเลยโอเคไปรับชมกันเลยดีกว่าไป เราไปอยู่ วันนี้นะครับเราก็ไปอยู่โรงแรมในโหมดนี้เลยแล้วกันนะฮะ จงเข้ามาเลยครับนี่จะเป็นด่านที่คุณน่าจะรู้เลยว่าคุณจะแอบตู้นานไม่ได้เลย เพราะว่ามันต้องแอบได้แป๊บเดียว มัน infinity อย่างเงี้ย ไป อ๋อค่าซื้อไฟฉายกะ ดอทไอ้นั่นไป โอ้ยอยากเก็บกุญแจนี้เด็กค่ะ รู้เลยว่ามันเป็นกับดัก อีกกุญแจ ใช่แล้ว เปิดประตู ระวังไอสแปมด้วยนะไอไม่ขี้สแปม จะไปได้ทุกอย่างที่2ครับ ว่าไอต้องอยู่เลยโอ้ไฟแช็กมาเก็บเร็ว ระวังนะ ระวังไอ โอเค <laughs> นั่นมาแกนนี่ โอเคเปิดประตู วู้เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมาเอายาความเร็วนี้เร็ว มาอยู่ตรงนี้ เก็บเลย ใช่แล้ววิ่งหนีสิไม่เป็นไรแต่ใช้เกียร์กล้วยมากกว่า เดี๋ยวนี้ใครกินกล้วยวะเนี่ยฮะ ไม่ อู้กับพิมพ์เราโอ้ตู้เปิดประตูสักตู้ เปิดประตูครั้งหนึ่ง มาแล้วปุ๊บ เงี้ยว ออกมาเลยเดี๋ยวออกมาเลยเดี๋ยวออกมาเลย เดี๋ยวพี่ชายแป๊บ เอ้ยไออยู่ข้างหน้าระวัง ก้มลงใช่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอเคหายไปแล้ว <laughs> เสียตะกี้โอ้ โอ้ โอ้สาม โอ้ โอ้ไม่นะมีคนเลือกกล้วยไปแล้วหนึ่งคน โอ้ กล้วยทำลายได้ทุกสิ่ง โอ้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 อย่าเก็บเหรียญเยอะเกินไปเดี๋ยวฉันตายอุ้ยฮอริกินี่ แล้วกุญแจกูอยู่ไหน แล้วกุญแจกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยตรงนี้มีแล้ว กุญแจอยู่ซ้ายโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ประตูที่10นี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงเบอร์10เฮ้ยอายโอ้ยหลุดหา อ้าว โอ้ไม่นะ ไม่นะเจ้าโดนอายฆ่าตายเลย โอ้ โอ้ น่าสงสารมากเลยเอ้ยระวังนะอายข้างหน้าระวัง ก้มลงของเจ้าอยู่ข้างหลังนะที่เดิม เฮ้ยกล้วย รอดเอง เฮ้ยกระพริบกระพริบ ไปกระพริบ แอบตู้เร็วแอบตู้ เออมาแล้วมาแล้ว โอ้ยแอบตู้นานเกินไปหน่อย โอ้ยโอ้ยโหลดผีโหลดผี มองไม่เห็น อ่ะไม่นะมีคนตายเฮ้ย ไม่นะมีคนตายแล้วเหลือข้าคนเดียวโอ้ยคุณอาอีกแล้ว ถ้าแอบบูมาผมขอใช้ฮอลลี่กิเนตไปซะหน่อยถ้าผมตายปุ๊บจบเลย ยัง พอกับเจดิคิวโอ้ my god แต่ฉันเล่นเก่ง ดีดีป่ะโอ้ใช่ดีเด้อ ไฟสีโอ้โห อุ้ยคุณน้ำ เพิ่มเกราะ เพิ่มได้ทุกสิ่ง เปิดประตู ประตูนี้เปล่าวะ ประตูที่7โอ้ โห โห ด้านมือชัดๆด้านมือห้องของใช้ในเวลาการไฟดับ นี่ประตูนี้ ดูเลย เฮ้ย เอา ใช่แล้ว มันเต็มแล้วแต่ข้าต้องกินซะหน่อย ประตูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยสกิดเดี๋ยว หัวข้าซะด้วย ปึ๊บไป แล้วอ่านมองอะไรครับอ่านเอาตู้เหรอนึกว่าฮอลลีกินนี้ I am the Flash โอ้โหเร็วมาก เร็วโอ้ชิต เกือบ โอเค พีเจไม่มานะ โอ้ประตูนี้ อีกแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นประตูนี้ ทำไมต้องเป็นตรงนี้ด้วย กิน เดี๋ยวเจอแล้วประตู เขาก็ถือฮอลิกิเนตไปด้วย มันเป็นระเบิด แบบกำจัดได้ทุกสิ่ง ยกเว้นซิกนะเพราะว่ามันไม่เป็นไรเลย ตัว24เลี้ยงนี่แล้วเหรอ โอ้โหทำไมฉันต้องมาเลี้ยงพาด้วยครับเนี่ย เปิดประตู โอ้ โห มาแล้วโอ้ย โอ้โหอายสเปซทั้งคลิป ไปแล้วอุ้ยเชิงเทียน เสียดายไม่มีไฟแช็ก ไม่ได้ซื้อไฟแช็กมา อ๋อไม่เป็นไรเพราะมันติดเพราะเทียนมันติดอยู่แล้ว เดี๋ยว โอ้ย สรุปมาจริงไหม ถ้ามาจริงนี่รู้เรื่องเลย เฮ้ย โอ้ เอาซะโอ้ยขโมย โอ้ย เตรียม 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 อ้ แล้วเปิดพี เฮ้ย ไปเลยกินยาหนึ่งลูกปึ๊บ ดูไหน ดูขวา ขวาหักเลี้ยวติดอะไร ไปแล้ว ไหนดีซ้าย ขึ้นรถผี ไปแล้วเร็ว กลับโก้ กาไม่เป็นไรโดนเหยียบกล้วย กล้วยทำอะไรได้ทุกอย่าง มันปั่นป่วน นี่มันกล้วยแบบโลกี รอจนกว่าจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้วครับตายไปแล้ว ตายขากล้วยเลยล้วนนี้ โดนกล้วยลื่นสไลด์ แต่ได้ทุกอย่าง ประตูไหนก็ไม่รู้ ดาร์คโซสุดๆ เหมือนเดิม ใช่แล้วน่าจะงั้น แต่ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้ไม่ต้องเปลือง อะไรเลย โอ้ผีสะเดาะ เจ้าผี เอาไหนเรากุญแจอ๋อนี่นี่เองนึก อุ้ยอะไร โอ้อาอีแล้วโอ้โหเต็มหน้าเลย ซิกมาบอยเกินไป กูโดนซิกมาบอยโดนอาซิกมาบอย เฮ้ยเจอเก็บเลยเก็บได้ เก็บเลยลองใช้ดู ข้าใช้ไปเร็ว ประตูไหนก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้ ตายเลยเล่นใหม่ แล้วขอ ค่า อ๋อนี่ไงไฟฉายเฮ้ยเจอเทียมมาเก็บ เฮ้ยต้องการสิ่งดีๆเก็บเก็บดีเนี่ยเดี๋ยวตาย ประตูที่สี่ ประตูที่สี่โอ้เปิดผิด เฮ้ยโเฟสเดี๋ยวมาไงวะเฮ้ยแอตตู้ <laughs> ออกเลยออกมาเลยออกมาเลย ออกมาออกมา ออก โอ้ย <laughs> ใจเย็น calm down calm down โอ้ ไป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  ลุยลุยลุย เจ็ดเจ็ดประตูที่7โอเค8เฮ้ยพี่เจฟโอ้ เอ้ามันมาที่หมาย ไปแล้ว อุ้ยเจดูคิวเลอร์มาหลัง ไม่นะเจ้าโดนเจดูคิว ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะมีคนโดนเจดูคิวเลอร์สวนตูดตาย ประตูไหนรู้รีบไปรีบไปดิก่อนนี่ก่อน ดีก่อนดีกว่า เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ไปแล้ว โอ้ my god มีฮอริกิเนตด้วยโอ้โหโคตรเสียดายตรงนี้เลย ถ้าเจ้ารอดป่านนี้คงเดินไปกับข้าได้ตลอด ฮะ ทำไมกับพี่บ่อยจังวะ โอ้ เดี๋ยวเจ้าไม่กล้าหรอเจ้าเล่นเก่งจะตายโอ้ยลัสมาพอดี มีเป็นช่วย โอ้ยไออย่าโกง อุ้ยเหรียญอุ้ยสคิด แน่ กรีด ดังสุดๆระเบิดสีชมพู ประตูที่19แบบ นี้ใช่เปล่า จริงด้วย โห นี่มัน ห้องดาร์โซปะเนี่ย โอ้โห ต้องใช้แล้ววะเปิด ว้าว น้ำยา อย่าเพิ่มเกาะ โอ้ยไฟฉายจะหมด เปลี่ยนแล้ว ต้องหาท่าไฟฉาย โอ้ ใช่แล้ว เนี่ย ตัวนี้อย่าพูดถึงเลย ยังไม่เคยไลฟ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว อ๋อข้าเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง Happy New Year เฮ้ยจุ๊บแจ อ๋อ very good ไอ้บุ๊มมาอีกรอบแน่นอน อันแน่ ไอ้บุ๊มมันร้ายตัวเนี้ย จบไหม จบไหมโอ้ยไม่จบอีก ใช้อีกที ยังดับอยู่ แล้วมาอีก โอ้นี่มันแอมบูสสปีดรันชัดๆจบ เฮ้ย มาสัตมันยังไม่จบ โอ้ย จบไหม จบนะ ไม่มีนะ โอเค รอด แอมบูส ภาพนี้ก็3มิติดีนะคุณ เปิดไฟซี โอ้หากุญแจอีกแล้ว ทำไมจะต้องหากุญแจตลอดเลย หากุญแจก่อนเลยละกัน กุญแจอยู่ไหน โอ้ยโหลดผีโหลดผี เนี่ยเจอแล้ว เจอแล้ว เปิดประตู last แอว ไปทางไหนก็มืดไปหมด โอ้ นี่ ถ่านไฟฉายอยู่ไหนเอ่ย ข้าต้องการถ่านไฟฉายอย่างด่วน อุ๊ย สิดูคุณโอโอ้ซีแล้ว ข้าต้องเจอซีแล้วเหรอนี่ ดีไร29หา29ยังด่วน29อยู่ไหน ฉันตัวเอาหามันไม่เจอ นี่30ใช่ป่ะ แสดงว่า29อยู่ตรงนู้น เปิดประตู เข้าขวา กิน มีอะไรมีอะไรใช่หมด มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เอ้ยเจ๊มาเอาเวน โอ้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 โหตัวนี้อยากพูดถึง โดนแน่นอน ทางไหน ซ้ายมือ ขวา ขวามือขวามือ กลาง วิ่งโอ้ย มันเร็วกว่านี่หว่า ต้องกินน้ำยาเลยอ่ะโอ้ ไม่ได้ โอ้โหนี่ซิกหรือมอสนี่ซิกขับรถยังไงให้มันเร็วกว่าคน มันคืออะไร ซื้อให้หมดเลย ฉันจะ ถึงแม้มันจะให้อุ๊ยยา มียาความเร็วอีกหนึ่งชุด เปิดกุญแจเร็ว เปิดเร็ว กินยาหมาแล้ว ก็วิ่ง อุ้ยฝ่าอุปสรรคได้ เอ้ยกล้วยกล้วยกล้วย เอ้าอ๋ออ๋อตู้เร็วเร็ว รีบแอบรีบแอบเร็ว มา แอบเสียงได้นะ โอ้ยทันด้วย เอาเลยเอาเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ว่าไอ้ของก็ไม่ได้ด้วยโอ้ให้ของนี่ดีเลยนะเนี่ย เฮ้ย สวิตเสียบไปแล้วไปกัน กิน ก็เข้าเฮ้ยเก็บน้ำยานี่เร็ว เก็บเร็ว เพิ่มเกราะ ไม่เลือดค่ะไม่เลือดเจ้าตายได้ ดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดเรนเจอร์ ประตูไหนวะเนี่ย แปดอ๋อนี่ไงเอ้ยนี่มันแปดอันแน่ไม่ไปแน่นอน โอ้โอ ตู้รีแอบตู้แอบตู้เร็ว โอ้เลย ยอด ยาแล้ว เฮ้ยเก็บยาเก็บยานี้เร็วเก็บยานี้เก็บยานี้ เอ๊ ข้าเห็นได้ทุกอย่าง สงสัยต้องใช้ไฟฉายแล้ววะ เฮ้ยสกีใคร ระวัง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  แอบตู้เร็วแอบตู้แอบตู้ แอบตู้เลยแอบตู้เลย เอาเลยเอาเลยสวยทัน เมื่อกี้มันกระพริบ ดีนะข้าเตือนทัน งั้นเราตายแน่ๆ โอ้โหสวิตช์มันอยู่ฟากหนึ่ง ข้าต้องไปเปิดช่องแอร์ ข้าไป impostor ตึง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  ตึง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  กด เฮ้ยสะเดาะ ก่อน เฮ้ยเก็บเลยเก็บนั่นเลย โอ้ประตูไหนวะเนี่ย เอ้ยแล้วประตูไหนเนี่ย โอ้ไม่บอกด้วยเอาเวแล้ว เฮ้ยประตูนี้ประตูนี้พี่เจม กินน้ำยาความเร็วเร็ว กินน้ำยาความเร็วเร็ววิ่ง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  หนีเร็ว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  ลบ โอ้โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้ตู้ตู้หาตู้หาตู้ แอบเลยแอบเลยแอบเลย โอ้ยเจมมาอีกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้าเราเลยโอ้ โอ้ โอ้ตายคาตู้เลยพี่เจทวงหลัง พี่เจ มาอีกมันมาอีก
My head gone, bruh.
เกิดดิเกิดดิเอา อ๋อนี่ไงเกิดเลยก็แล้วเกิดแล้ว เฮ้ยทันพอดี <laughs> ของอยู่ไหนอ๋อนี่ของของเราเลยนี่ โอ้จริงด้วยของของเราเลย ดีนะจอมบีคอริกินเนะ แต่ไฟแช็กกูอยู่ไหนวะเนี่ย เอา อ๋ออยู่โอเค เจ้าไม่รอข้าเลย โอ้ไม่รอข้าเลยเหรอโอ้เอาเลยเดี๋ยวข้าฉายไว้อยู่ ทีเดียว ของข้ายังอยู่ครบ ตายจะตายก็เพราะแอมบูสกับเจสเดอะคิลเลอร์แล้ว เฮ้ย สกิ ที่ไหนวะ อ๋อระเบิดฮอดิกิเนะ มันปาได้นะฆ่าเจสเดอะคิลเลอร์กับแอมบูสได้ฆ่าได้ทุกตัวเลยยกเว้นซิกนะ มันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแข็งแกร่ง โอ้กับพีอีกแล้ว ใช่แล้วอุ้ยจับพีว่าเอาแล้วเตรียม แอบเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย อันแน่สายละสายละ สกิป ตัวไหน โอ้ไม่ใช่ประตูนี้ประตูข้างบนเลย สกีใคร เสียงดูน่าจะชัดเจน เดี๋ยวต่อลูก เฮ้ยหาไฟฉายสวย มาเร็วประตูนี้เปิดแล้วประตูนี้เปิดแล้ว Fire Fire โอ้ระวังกล้วย กับพริบ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันรอเอาแอบเลยแอบเลย รอมาเลยมาเลยมาเลยรออยู่ โอ้ my god อยู่ไหนแล้วนั่น เออ มาครับเร็วครับ อยู่ไหนแล้วครับนั่น พิงกันนอย อ่ะเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว พิงกันนอย โอ้ นี่ไงเจอแล้ว ดีๆสกีจ้าเอ๋ โอ้ยก้มลง เอ้ย เอ้ยกล้วยกล้วย เฮ้ยระวัง ไอ้หน้า ตะกี้ใคร คาได้ยิน แต่ดอกเกาะแม่งเลย ข้างหน้า ระวังกล้วย เอ๊ะตะกี้ใคร นั่นไง <laughs> เออ มันมาเล่รอบที่สาม โอ้ยกินไปแล้ว โอ้ยเกลือโดนผี ไม่รู้เราเดากลาง อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ ตายเรียบเลย ด่านนี้ไม่ถูกใจสิ่งนี้ มันเป็นไปไม่ได้ เอ้า คุณถูกตายเดินบานาน่าพี่เข้าให้ ยังขอจบคลิปเลยละกันเดี๋ยวคลิปมันยาวนานนะฮะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทั้งสองช่องด้วยนะฉันเล่นไม่ไหวกับ SUPER HARD Mode แล้ว ตายก็เพราะ Seek อย่างเดียวเท่านั้น คือตายด้วย banana อีกด้วย นะ ใครอยากให้ทำเกมไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ